นี่คือบอ่อแหนแดงอาหารลดต้นทุนในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื่อนี้เราสิมาเอาแหนแดงไปเพ้่เก็ดเนาะเออส่วนผสมของเขาก็คือแหนแดงหนึ่งส่วนแล้วก็หำสองส่วนเนาะแต่ถ้ามีหัวอาหารก็ปนไปได้จากหน่อยเนาะถ้าบ่มีก็ใส้แต่แหนแดงกับหำก็ได้เนาะ เดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเหตุวิธีการตัวอย่างเนาะ <c oughs> ห้กำลังงามพี่นอ้องแต่หนึ่ง <c oughs> <c oughs> ส่วน <c oughs> แหนน่มันเลี้ยงง่ายนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพียงสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ขยายพันธุ์ไวแล้วก็พอเกลือเป็ดเกลือไกล้แล้วเนาะอืมเป็ดใกล้มันกินดีพ่อแม่พี่น้องอืม น้ำมันเริ่มใสแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็มาเติมขี้งัวจักหน่อยเนาะน้ำมันเริ่มใสน้ำมันเริ่มใสแล้วเดี๋ยวก็เติมขี้งัวลงไปเพกหน่อยก็จะได้แหนะเวียนไปเรื่อยๆเนาะกอดพี่น้อง สองส่วนละนี่บ่อยว่ามก็มาแล้วนี่มาแล้วอุ้ยอุ้ยพี่น้องบ้าได้ใสหั่มเนี่มันเอาก่อนแล้วนี่มันยาวกันแลยวกรับกระปุบกระบกระบเลยนี่มามาพี่น้องไปไปลูกไปไปไปเยอเฮ็ดให้กินนี่มาจกกินอยู่นี่แหละพุทธาทานได้ใส่หั่มไสอย่างไรไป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 เยอเฮ็ดให้กินเยอเฮ็ดให้กินไปลูกไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเด้อไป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 เดี๋ยวพอให้ได้กินพอให้ได้กินไปอ่าไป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 เดี๋ยวใส่หั่มกันโอ้ยอยุ่งขนาดเลยหนึง่งใส่หัมจากส่วนหนึ่งเนาะอืม

เราก็มันไม้มีขา้นนาวข้าวเชน้ำไว้เ,าเน,นาเะข้าวแช่น้ำไว้ผสมจังหน่อยอออเชน,นเ้ำไว้พี่น้องเลยถากกินแล้วถากกินแล้วเดียเดยวเดีย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาล้พี่น้องมานได้ได้อนีมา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 พี่โอพี่ลูกมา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 เร็วเร็วเร็มามามาเอาเร็วเร เร็ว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 พี่น้องดูเยอะเป็ดชั้นใกล้นี่แหละพี่น้องคืออาหารลต้นทุนเนาะเป็ดก็มีไก่ก็มีไก่มันยังบ้านกินเนะาะง่ายๆก็มีแหนะแล้วก็มีหำเข้าเปลี่ยนก็ได้ใส้ไป หัวอาหารก็ได้เนาะนี่คือ,อยังสีเนาะเอออย่าลืมได้พ่อแม่พี่น้องเด้อาหารลดต้นทุนอืมแน้นแดงโปรตีนสูงเนาะน,นี่เทียบเท่ากับหัวอาหารพุน่นละกันพวกเป็ดฟวกไก่กินขนเป็ดขนนึงจะมันเงาเหลือมเลี่ยมอืมโตวสวยงามเนาะ ในวไวนี่น้องบึงเอาเด้อนี่เห็ดง่ายๆแบบนี้แหละโอเคถ้าท่านใดอยากจหู้เราติดิตามข้าพเจ้าก็ลองเห็ดตามเมึงเนาะเป็นการประหยัดเพราะว่าของอาหารพวกเงียงกระแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะจะซื้อทำมาจาก ซ้ำเดือยซ้ำนึ่งแล้วก็มาปนกับแหนแนดงเ,เข้าเปลี่ยนใส่แล้วก็ได้หัวอาหารจะจากน้อยก็ได้หรือว่าสองสามื้อใส่หัวอาหารปนจากน้อยก็ได้เนาะเพื่อให้มันมีอันเสริมโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี